ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องอาหารที่ก่อมะเร็ง เน้นเฉพาะอาหารนะครับ ปัจจุบันมีผู้ป่วยมะเร็งมากขึ้นเรื่อยๆ มาแรงแซงโค้งหลายๆโรค นะครับ อาหารนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดมะเร็ง นอกเหนือจากความเครียด ดื่มสุราสูบบุหรี่ อดนอน น้ำหนักเกินอะไรพวกนี้แล้ว นะครับ อาหารนี่มีส่วนอย่างมาก อาหารอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดมะเร็งนะครับ ที่พบได้ปรับบ่อยก็มีตั้งแต่มะเขือเทศกระป๋องอะไรพวกนี้ พวกนี้จะมีเหล็ก กระป๋องจะมีเหล็ก เหล็กจะมีดิสฟีนอล A และสารกันบูด นะครับ พวกนี้ก่อให้เกิดมะเร็งได้ ปกติมะเขือเทศมีไลโคปีน ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าคาโรทีนหลายเท่า ช่วยป้องกันมะเร็งได้นะครับ และยังมีวิตามิน A C E อีก ช่วยป้องกันมะเร็งด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นควรรับประทานมะเขือเทศที่ไม่ใส่กระป๋อง จะกินสดๆหรือปรุงอาหารจะดีกว่า นะครับ อีกตัวก็คือแป้งขัดขาวพวกนี้ก่อให้เกิดมะเร็งได้ง่าย เช่นพาสต้าน้ำตาล ถ้ากินมากก่อให้เกิดมะเร็งได้ ทำให้อ้วนน้ำหนักเกิน โอกาสเป็นมะเร็งสูงขึ้นไปอีก มีการอักเสบของร่างกาย มะเร็งมันชอบความหวาน เพราะฉะนั้นต้องเลี่ยงความหวานเสีย นะครับ อีกตัวก็คือป๊อปคอร์นข้าวโพดคั่วแปรรูป จากไมโครเวฟอะไรพวกนี้มีผลิตภัณฑ์ non-stick กันไม่ให้ข้าวโพดติดกัน ทำให้เกิดภูมิต้านทานลดลง โอกาสเกิดมะเร็งง่ายขึ้นนะครับป๊อปคอร์นเนี่ยมันควรเลี่ยงการรับประทานซะเวลาไปดูภาพยนตร์อะไรพวกนี้ นะครับ สารที่ให้ความหวานเทียม หลายคนกลัวอ้วนใช้สารให้ความหวานเทียมเช่นแอสปาร์แตมอะไรพวกนี้ แทนน้ำตาล นอกจากไม่ช่วยลดน้ำหนักแล้วยังทำให้ก่อเกิดมะเร็งง่ายขึ้น นั้นควรหลีกเลี่ยงซะ ไปกินหญ้าหวานจะดีกว่า นะครับ อีกประเภทก็คืออาหารดัดแปลง นะครับพันธุกรรม อันนี้ต้องระวังอาหารดัดแปลงพันธุกรรมในสกอตแลนด์มีการให้อาหารดัดแปลงพันธุกรรม ทดลองกับหนูปรากฏว่าภูมิคุ้มกัน ถูกบุกรุกทำให้เกิดมะเร็งก่อนวัยอันควรได้ในหนู นะครับ เพราะฉะนั้นให้หันไปรับประทานผักผลไม้จะดีกว่า เป็นผักออร์แกนิกอะไรพวกนี้จะดีกว่ากินอย่าไปกินหลีกเลี่ยง การกินพวกดัดแปลงพันธุกรรม นะครับ อาหารที่ดัดแปลงพันธุกรรม อีกประการก็คือไดเอทโซดาพวกนี้มีคาร์บอนไดออกไซด์มีความเป็นกรดรับประทานมากโอกาสเกิดมะเร็งมากขึ้น นะครับเพราะร่างกายจะเป็นกรด นะครับ มีการอักเสบภูมิต้านทานลดลงอะไรพวกนี้ อีกประการก็คือเนื้อแปรรูปใส่กล่องเช่นเบคอนแฮมอะไรพวกนี้ รับประทานมากๆร่างกายก็เกิดการอักเสบก่อให้เกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้น นะครับ นอกจากนั้นก็มีอาหารท็อปฮิตของบ้านเราต้องมีของทอดทั้งหลายพวกนี้รวมถึงพวกปิ้งพวกย่างพวกอาหารหมักดองอะไรพวกนี้ รับประทานมากๆก่อให้เกิดการอักเสบของร่างกายแล้วก็ก่อให้เกิดมะเร็งตามมาได้ นั้นควรจะหลีกเลี่ยงซะถ้าเป็นไปได้ นะครับ อีกประการก็คือ โดยเฉพาะปลาที่เลี้ยงในฟาร์มพวกนี้จะมีสารเคมีโดยเฉพาะยาฆ่าแมลงยาปฏิชีวนะอะไรพวกนี้ เลี้ยง โดยอาหารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นะครับถ้ารับประทานปลาในฟาร์มเข้าไปก็โอกาสเกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้น นะครับ อีกประการก็คืออาหารดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยถ้าเราให้ปลากิน ปลาจะโตเร็ว เพราะฉะนั้นคนรับประทานปลาเข้าไปก็โอกาสเกิดมะเร็งง่ายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นควรจะหลีกเลี่ยงซะ เพราะฉะนั้นหันมารับประทานสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ที่สุด พืชผักผลไม้ถั่วงาอะไรพวกนี้จะดีกว่า นะครับแล้วก็หันมาออกกำลังกายอย่าเครียดอย่าอดนอนพักผ่อนให้พอไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ นะครับ รับประทานพืชผักผลไม้เป็นประจำเป็นดีที่สุด นะครับ แล้วก็อย่าเครียด สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ